สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ไอ ดี at small that matters.
ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจนะครับ วันนี้เป็นคอลัมนิสต์รับเชิญพิเศษครับ เป็นเจ้าของร้านอาหารเพนกวินอิชาบู เป็นเจ้าของเพจต่อเพนกวินผู้ชายขายบริการ เป็นเรื่องราวความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการตลาดเกี่ยวกับธุรกิจ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับอาหาร
ใช่ครับ
วันนี้น้องต่อจะมีอะไรมาฝากกันมาดูกันนะครับ คุณธนพงศ์วงศ์ชินศรีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับ
สวัสดีครับ เห็นบอกวันนี้เป็นไม่ไม่ได้โดยตรงเกี่ยวกับอาหาร แต่เกี่ยวกับทุกอย่าง
ใช่เป็นเรื่องวิธีคิดที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้ครับผม
อ่าโอเค
พี่ดูเคยได้ยินคำว่า outward mindset ไหมครับ
ไม่เคย
เคยรู้จักบริษัทรับทวงหนี้บ้างไหมครับ
เคยเห็นข่าวว่ามันมีมันมีบริษัท
อ่า
มันมีองค์กร มันมีทั้งไม่ได้เป็นบริษัทเป็นบุคคลก็มี
รูปแบบการทวงหนี้ปกติในมุมมองพี่หนูเป็นยังไงอะครับผม
ก็คือเหมือนกับว่าต้องการคนที่เสียงดังฟังชัด
โหดโหดแต่งชุดดุดุถูกไหมครับ
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็พร้อมจะประจานอีกฝ่ายไปที่ทำงานเขาเลย แล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยนี่เป็นหนี้อยู่อะไรเงี้ย
เพราะเรา
หรือแบบแบบที่ dark ที่สุดก็คือดูเหมือนจะพร้อมประทุษร้ายหรือหรืออะไรเงี้ย
ถูกครับใช่เพราะจุดประสงค์ของการทวงหนี้คือเราต้องการได้เงินจากลูกหนี้เข้ามาเขาเลยต้องให้บุคคลที่สามหรือบริษัทเขาไปไปทำการทวงหนี้แต่จริงๆถ้าเราลองมองในมุมของคนที่เป็นลูกหนี้หรือคนที่ติดหนี้อยู่ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากติดหนี้ถูกไหมครับ
อืม ถูก
แต่เราไม่เคยเข้าไปดูถึงสาเหตุจริงๆเขาเลยเราสนใจแค่ว่าเขาต้องมีเงินมาให้เราเท่านั้น outward mindset เนี่ยแหละครับที่
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งถ้าเอาตามศัพท์เลย outward mindset เนี่ยมันมันจะหมายถึงอะไร
ทำให้ อืม คือการคิดถึงคนอื่นผ่านจุดยืนของเขาจริงๆ โดยปกติเราจะตัดสินคนผ่านมุมมองหรือจุดยืนของเรา
ครับ
พี่ดูเป็นคนแบบนั้นผมเห็นพี่ดูเป็นคนแบบนี้แต่เราไม่ได้เคยเข้าใจว่าจริงๆพี่ดูเป็นคนแบบไหนกันแน่ทำไมถึงคิดแบบนี้ถึงทำแบบนี้
ครับ อ๋อพยายามไปมองในมุมเขาว่าเขาคิดแบบไหนเขาโตมาแบบไหนเขาเขามีมุมมองแบบไหน
outward ใช่ แล้วเราจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงจริงๆมากกว่าคือการที่เราไม่เอาตัวไปตัดสินแต่เราเข้าไปช่วยเหลือกันจริงๆมองเห็นทุกคนเป็นทีมเดียวกัน
คือเทคนิคนี้เนี่ยปฏิกิริยาที่เรามีต่อเขามันจะเปลี่ยนไปละ
ใช่ครับเพราะเราเข้าใจเขามากขึ้น
ถ้าใช้แบบเราคิดจะเป็นอีกแบบนึงแต่ถ้าไปคิดแบบเขาอาจจะเป็นอีกแบบนึง
ใช่ ใช่ผมยกตัวอย่างบริษัทรับทวงหนี้บริษัทหนึ่งครับ
ครับ
คนก่อตั้งชื่อคุณลุงบิลบาร์ตแมน
อืม
อยู่ที่อเมริกาเมื่อสักสิบปีที่แล้วเขามองว่าไม่เคยมีใครไม่อยากจ่ายหนี้ทุกคนก็อยากชำระหนี้แต่อาจจะเป็นเพราะเขาไม่มีงานทำเขามีค่าใช้จ่ายที่เยอะเขาเลยไม่สามารถชำระหนี้ได้
ครับ ครับ อืม ครับ
ทำไมเราไม่เข้าไปช่วยเขาจากต้นทางจริงๆมากกว่า
อืม
ฉะนั้นเขาเลยไม่ได้ว่าจ้างพนักงานทวงหนี้แต่เขาว่าจ้างพนักงานที่มีทักษะของการช่วยเหลือคนเข้ามาทำงานแทน
อ่า
แล้วแทนที่เขาจะโทรไปทวงหนี้เขาจะโทรไปนั่งพูดคุยครับว่าจริงๆแล้วปัญหามันเกิดมาจากอะไร ถ้าปัญหาถ้าคุณไม่มีงานทำ
แล้วไปแก้ปัญหานั้นด้วยกัน อา
เขาช่วยหางาน ถ้าคุณไม่รู้จะเขียนเรซูเม่ยังไง เขาช่วยเขียนเรซูเม่
อา
ถ้าคุณไม่รู้จะสัมภาษณ์ยังไง เขาช่วยสัมภาษณ์ ถ้าคุณยังมีเจ้าหนี้คนอื่นๆ เขาช่วยโทรประนอมหนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐ เขาจะช่วยเชื่อมต่อกับภาครัฐ เพื่อให้คุณได้รับการช่วยเหลือต่างๆพอวิธีคิดเปลี่ยนการกระทำเราก็จะเปลี่ยน
อา อา อืม
สุดท้ายผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยน
ผมเดาว่าอันนี้น่าจะได้ผลดีกว่า
เขาบอกว่ายอดการทวงหนี้ได้ผลลัพธ์ดีกว่าค่าเฉลี่ย สอง เท่าครับ
อ๋อ
แล้วค่าใช้จ่ายนี้ฟรีกับลูกหนี้หมดเลยครับ เพราะเขาได้จากบริษัทเจ้าหนี้ที่ว่าจ้างเขาเรียบร้อยแล้ว
อา
อันนี้คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าจริงๆ ถ้าเราพยายามทำความเข้าใจของอีกฝั่งหนึ่งโดยไม่เอาตัวเราเป็นคนตัดสินนะครับ วิธีการมันจะเปลี่ยนทันที แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นการ win-win ร่วมกัน
แปลว่าวิธีคิดแบบนี้สามารถใช้กับงานประเภทอื่นๆ
ใช่
การทำงานจะเป็นระดับบริษัทองค์กรหรือระดับบุคคลต่อบุคคลอื่น
ใช่ครับ
ก็ได้ใช่ไหมต่อ
ผมยกตัวอย่างร้านอาหารแล้วกันครับ ผมอยู่ในธุรกิจร้านอาหาร
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถเดินไปหาลูกค้าได้เอง เราต้องผ่าน food delivery ถูกไหมครับ
อือฮึ
แล้วมันก็จะมักจะมีประเด็นว่าไรเดอร์ยกเลิกออเดอร์ไรเดอร์บริการไม่ดี แต่งตัวไม่เรียบร้อย มันก็เริ่มมีประเด็นอะไรทั้งหลาย
อืม อืม
แล้วเราก็มานั่งโทษว่าทำไมบริษัทไม่ training พนักงานขับรถส่งอาหารให้ดี ทำไมไม่แต่งตัวให้เรียบร้อย
อืม
แต่เราไม่เคยเอาใจเรา ไปอยู่ในมุมของเขาเลยว่าจริงๆอ่ะทั้งวันของเขาอ่ะ
อืม
เขาต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์กี่ชั่วโมง ผ่านควันพิษกี่ชั่วโมง เพราะรายได้เขาจะมากขึ้นถ้าเขาทำรอบได้เยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าปรากฏร้านอาหารเราลูกค้าเยอะคิวนาน
ครับ
เขาก็ต้องรอ เขาก็รู้สึกว่าเขาเสียโอกาส เขาก็ต้องกดยกเลิกออเดอร์เพื่อไปรับออเดอร์ที่อื่น
งานอื่นอา
แต่ถ้าเราลองคิดในมุมเขาจริงๆ แล้วเราดูซิว่าจะทำยังไงให้ชีวิตเขาดีมากขึ้น มีร้านอาหารหนึ่งอยู่ในกรุงเทพ เขาบอกว่าเขามีปัญหาแบบนี้เลยครับไรเดอร์ยกเลิกออเดอร์ไรเดอร์บริการไม่ค่อยดี อาหารไปถึงลูกค้าเอียงกระเท่เล่
อืม
ลูกค้าก็มา complain ร้านเรตติ้งก็ไม่ดี
อืม
สิ่งที่เขาทำคือเขาไปทำเต็นท์ครับใหญ่ๆอันหนึ่งให้ไรเดอร์นั่งรอ มีน้ำเย็นให้ทานไรเดอร์ถ้าอยากจะสั่งอาหารกลับบ้านเขาคิดราคาต้นทุนที่ ที่เขาได้มาจริงๆเลย
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร สิ่งมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไรเดอร์รอบๆตรงนั้นใช้ hub ของเขาเป็นที่พักคอยออเดอร์ นั่นหมายถึงว่าพอออเดอร์สั่งมาที่ร้านไรเดอร์สามารถกดรับออเดอร์ได้ทันทีไม่ต้องเสียเวลาขับมา
อาๆๆ
ลูกค้าก็จะได้ออเดอร์ที่เร็วขึ้น
ครับ
พอไรเดอร์มีพื้นที่นั่งรอเย็นๆ มีพัดลม มีน้ำเย็นๆไรเดอร์ก็จะไม่กดยกเลิกออเดอร์
อืม
และไรเดอร์ก็อยากจะมาร้านนี้เพราะเขาสามารถสั่งอาหารในราคาต้นทุนกลับไปฝากที่บ้านเขาได้
อืม
สุดท้ายยอดออเดอร์ Delivery ร้านนี้ก็โตมากขึ้น ลูกค้าก็ happy มากขึ้นไรเดอร์ก็ช่วยลูกค้าในการโฆษณามากยิ่งขึ้น
ถ้ามองแบบอันนี้เนี่ยนะอันนึงที่จะน่าจะทดลองนะครับท่านผู้ชมครับท่านอาจจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการงานการเรียนหรือองค์กรหรือบริษัทของตัวเองหรือของคนเป็นพนักงานก็แล้วแต่
ใช่
ถ้าท่านเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่คิดว่า หาทางออกไม่ได้เลย
อืม
ทำอะไรไม่ได้อะ คือถ้าทำอะไรไม่ได้แปลว่าท่านนั่งเป็นตัวท่านเองอยู่แต่ท่านลองไปนั่งเป็นเป็นคนอื่นเป็นเขาแล้วมองว่าเขามีอะไรที่เราช่วยเขาได้มันอาจจะช่วยกันแก้ปัญหาได้
ผมใช้วิธีนี้กับธุรกิจผมเองตอนโควิดเหมือนกัน
อันนึง อ่า อ่า
ร้านอาหารผมเป็นชาบู
อ่า
บุฟเฟ่
ครับ
ซึ่งบุฟเฟ่ไม่สามารถ Delivery ได้
นั่นดิ
ชาบูไม่เหมาะกับการ Delivery ด้วยกันทั้งปวงเพราะ
มันต้องขน
ต้องมีหม้อต้องมีถาดจานชามากมายเต็มไปหมด
เออ
พอเราถอดหมวกของการเป็นเจ้าของใส่หมวกของการเป็นลูกค้าแล้วกลับมามองว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเราอยากจะได้อะไร เราอยากจะได้ที่เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวเตรียมอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งปวง
เป็นไปได้ไหมว่าโทรสั่งแล้วเรานั่งกินที่บ้านเหมือนกินที่ร้านเลย
ทานได้เลย ก็เลยเป็นที่มาของแคมเปญชาบูแถมหม้อ
เออ <laughs>
เราก็ไปร่วมมือกับบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่า
ที่เขาก็ไม่มีออเดอร์เลยเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็มาร่วมมือกันก็ win-win
แล้วก็ไปครบเลย
ใช่ครับ ก็ทำให้เราเติบโตขึ้นมาได้
อันนี้ชัดเจนเลยนะทางออกที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้จริงๆมันเป็นไปได้เราเปลี่ยนวิธีคิด
บางอย่างเราอาจจะไม่ต้องทำด้วยตัวเองทั้งหมด แต่ถ้าเราเห็นว่าเพื่อนๆเรา
อืม
เขามีปัญหาเดียวกัน แล้วเราร่วมมือกัน ก็อยู่ดีๆ เหมือนเรามี partner เพิ่ม ในมุมของผมอะ growth mindset มันทำให้เราพัฒนาตัวเองเป็นคนที่เก่งมากขึ้นแต่
อืม
outward mindset จะช่วยทำให้เราสามารถปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นก็อย่าลืมพัฒนาตัวเอง
ครับ
แล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วย เพราะเราไม่สามารถอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ได้ครับ
นี่คือ อีกเทคนิคหนึ่งแล้วก็อย่าลืมเทคนิคเดิมที่ทุกคนกำลังพัฒนาอยู่ว่าถ้าถ้ามีหลากหลายเทคนิคมันก็จะใช้ในสถานการณ์ที่หลากหลายได้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับก่อนจากครับน้องเปิร์มีของขวัญมาฝากให้คอลัมนิสต์ของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นนวัตกรรมซึ่งเป็นพรมยี่ห้อ Small ที่ไม่เหมือนกับพรมธรรมดาแต่ว่ามันมาจากเส้นใย Navtex ซึ่งเป็น Nano Anti Viral Textile Technology
โอ้
ก็คือใช้นาโนเทคโนโลยีทอเข้าไปเป็นเส้นใย ซึ่งเทคโนโลยีนี้สามารถฆ่าแบคทีเรียและเชื้อราและไวรัสได้นี่จากการทดลองนะครับย่ำเท้าสี่ครั้งฆ่าเชื้อโรค
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ที่เท้าคุณ
อ๋อ คือปกติเราจะสนใจแค่การใส่หน้ากากแต่เราลืมไปว่าจริงๆสิ่งที่นำเชื้อโรคมาเยอะที่สุดคือเท้าเราเอง
ใช่ ใช่ เราไปเหยียบอะไร ใช่ แล้วมันจะเข้าไปในคอนโดในบ้านในห้องรับแขกในอะไรของคุณ
อ๋อ นี่คือการคิดในมุมมองลูกค้าที่
สิ่งนี้ถูก ใช่ใช่แล้วแล้วมันก็เกิดสิ่งนี้ขึ้น
ครับ
นะครับท่านผู้ชมก็มีขายแล้วนะครับไปหาซื้อได้วันนี้น้องเปอร์มอบให้พี่ต่อ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
โปรโมชั่นพิเศษสุดจากแบรนด์สมอลสำหรับแฟนๆรายการเจาะใจ ที่สนใจพรมยับยั้งเชื้อโรค ซึ่งขจัดได้ทั้งเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อราได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แค่ย่ำเพียง สี่ ครั้ง รับทันทีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ Line at small that matters
วันนี้เจาะใจหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คือ TikTok จะชอบแบบให้เรา
อ่าฮะ
lip sync เสียงอะไรเงี้ยเล่น acting อะไรเงี้ย
อ่า อ๋ออันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องกลัวผมเจอไก่สมพลเขาก็มาชวนผม <laughs> ทำไปหลายอันแล้วบางอันก็ไม่ไหวจริงๆไอ้พวกเต้นแปลกๆเงี้ย
<laughs> ปล่อยใจครับปล่อยใจแบบหนุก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 
อ่า อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เออไก่ก็พูดงี้แหละ แล้วแล้วก็บอกว่ามันไม่ไม่ได้ขายอย่างอื่นเลยนะไก่นอกจากขี้หน้า
<laughs>
<laughs>